สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ตรงกับวันอาทิตย์ครับ วันนี้ผมมาติดตามความคืบหน้า การเจริญเติบโตของ การเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ในสวนสองเฒ่า พี่โอเขาเลี้ยงปลานิลนะครับ ไว้ในนาข้าว เนื้อที่ นาที่ใช้เลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบ ตารางวาครับ พี่โอเขาปล่อยปลานิลไว้ ประมาณ ห้าถึงหกร้อย ตัวนะครับ ผ่านมาได้ ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ ปลานิลตัวค่อนข้าง โตทีเดียวครับ ข้าวก็ ออกรวงแล้วครับ เริ่มออกรวงไปพร้อมๆกับการเจริญเติบโตของ ปลานิล จะตักมาให้เพื่อนๆดูก็ อุ้ยจนปัญญาจริงๆครับเพื่อนๆ จะใช้วิธี ไหนสักวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆได้ชมว่า ปลามันตัวโตขนาดไหนนะครับ ก็เลยนัดกับพี่โอว่า ไปเอาหัวอาหารมา <laughs> มาหว่านนะครับ แล้วก็ดูว่า ปลามัน ใหญ่โตขนาดไหนแล้วนะครับ เพื่อนๆคอยชมก็แล้วกันครับ การเลี้ยงปลานิลในนาข้าวเนี่ย ขอให้เกิดประโยชน์ หลากหลายทีเดียวครับ ได้รับผลผลิตจากปลาที่เราเลี้ยงควบคู่ไปกับข้าว ทูอินวันครับเพื่อนๆนู่นข้าวก็สวย นี่ เพื่อนๆดู ดูเสียงครับ พี่โอหวานตรงนี้ที่เดียวก็พอ นี่ โอ้โห ดูเสียงปลากินหัวอาหารครับเพื่อนๆ ป้าดโถ อู้เยอะแยะเลยครับ อืมโอ้โห แม่น่าบันเทิงใจทีเดียวครับ เอาใกล้ๆหน่อยพี่โอนี่ใกล้ๆหน่อยมา ใส่ โอ้โหปลากระโดดดีใจดิ้นกุบกับกุบกับเต็มไปหมดเลยครับ
เอ้ตัวนี้จังเห็นเห็นบ่ มันดำ
โอ้ เพื่อนๆ แม่ถ้าปีนี้เพื่อนๆเลี้ยงไม่ทันนะครับปีหน้านะครับอย่าลืมเลยครับ ข้าวพอเริ่มแต่กอได้ นิดหน่อยนะครับเราขังน้ำไว้ จัดไปเลยครับเพื่อนๆเอาปลานิลมาปล่อยไว้สักสามสี่ห้าร้อยตัวเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับ ปลานิล ไว้บริโภค ช่วงที่ มันเจริญเติบโตเต็มที่นะครับใช้เวลาเลี้ยงไม่นานใช่ไหมพี่โอ
แม่น
อายุมันประมาณ กี่เดือนถึงจะได้
นี่แหละเกี่ยวข้าวนี่ก็ได้กินแล้วนี่
กับประมาณ
บาดใหญ่แล้ว
ประมาณสามเดือนบ่
บ่แล้วข้าวดอนี่ อั่น กลางเดือน
โอ้ก็แสดงว่าสองเดือนเลี้ยงปลานิลสองเดือนครับเพื่อนๆเลี้ยงช่วงสั้นๆครับอุ้ยปลาเต็มไปหมดเลยครับ
เออสองเดือน สองเดือน
ได้ทั้งข้าวทั้งปลา ในนาข้าวก็
ข้าวก็งามเพราะว่าขี้ปลาออกมาเป็นหัว
เออปลามันถ่ายปลามันขับถ่ายออกมาก็ได้เป็น
เลยเป็นโพนเลย ปุ๋ยเลย
ปุ๋ยในตัวครับเราไม่ต้องเติมปุ๋ยให้กับที่นาข้าว มากมายอะไรครับ มันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ ปลาก็ได้กินหนอน ของต้นข้าวเนาะพี่โอ
แม่น
กำจัดหนอนของข้าวไปด้วยในตัว นาข้าวพี่โอนี่เป็นนาข้าว อินทรีย์ครับปลอดสารพิษ เหมือนกับที่สวนสบายๆเลยครับ บ่ได้ฉีดยาหยังแม่นบ่พี่โอ
บ่บ่ อ่าน
อืม ยาฆ่าแมลงก็ไม่ฉีดครับเพื่อนๆ
ฉีดคือเราหมักยาสูบยาเส้น
อ๋อ
กับยาฆ่าเพลี้ย อั่น เขาเอิ้นอิหยัง เขาเอิ้น
ใส่สารชีวภาพ
อันน่ะ ใช้ อั่น แบบธรรมชาติเราฉีดเอา
อ๋อ ใช้ยาเส้นหมัก
หมัก
อืม
กับ ใบยูคา
ใบยูคาบอระเพ็ดน้ำอยู่บ่
หัวข่า
หัวคา
ก็เครือแอลกอฮอล์นั่นล่ะ
อ๋อเกลือกอฮออืม
เอามาแช่ลงให้มันได้จักสองเดือน
เอามามักเอามามักเอามามักเออ
อือ ให้จักสองเดือน
แล้วก็ฉีดฆ่าแมลงครับเพื่อนๆจริงๆไม่ได้ฆ่ามันนะครับฉีดไล่มัน
ฉีดไล่ซื่อดอก
เออ อู้แต่ที่สำคัญครับเพื่อนๆโอ้โห ปลาตอด
ไม่
บัวอาหารเยอะแยะเลยครับ
อืม
เพื่อนๆดู น้ำกระเพื่อมอก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าจนปัญญาจริงๆที่จะ
นี่โตนี่โตมันเห็นเงาเห็นบ่นี่
ที่จะตักปลาไม่เพื่อนๆได้ดูตัวมันนะครับ
นั่นน่ะเห็นบ่มันโตมัน
โอ้ เยอะแยะเลยครับ
เบียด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 ไป เห็นบ่ นั่นน่ะเห็นบ่
โอ้โห ถ้าเพื่อนๆตาดีก็คงจะเห็นนะครับ <laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอด
หัวมัน
เออ ผมอะมองเห็นอยู่ครับแต่เพื่อนๆนี่คงยากที่จะมองเห็นครับ <laughs> โอ้
นั่นเห็นบ่น้ำตีนกัน
อืม <laughs> แม่ข้าวพี่โอนี่ก็ สุดยอดของความสวยงามครับเพื่อนๆ ผมต้องยอมรับนะครับว่าสวยกว่าที่สวนสบายสบายครับ โอ้ย อืม นี่เจ้าของนาครับ ซีโอครับ <laughs>
เฮ็ดรถพี่น้องเอ้ย
โอ้ เออ
สบายใจ เฮ็ดแล้วเราก็ได้ผลประโยชน์
โอ้สบายใจน้ำ
สบายใจนำมาเบิ่งปลากินหัวอาหารนี่เราก็เออ
อืม เลี้ยงปลานี่ก็สบายใจเพลิดเพลินกับมันเนาะ
เพลิน เพลิน เออเบิ่งกับว่าเออมันกิน มันก็ เห็นปลาก็ม่วนในใจตั่วส่ำเราไปเบิ่งดอกไม้
เออ อืมเอาแล้ววันนี้สิกล้ากินมันอยู่บ่ล่ะ
กินครับ
อ๋อแต่กินอยู่โอ้ย
กินเพราะว่ามันเป็น
เป็นอาหารเนาะ
เป็นอาหาร
ต้องทำใจมันบ่
ต้องทำใจ
เออมีบางคนเด้อพี่น้อง
นั่นเอง นั่น
ถ้าเลี้ยงเองนี่บ่กล้ากิน <laughs> เออแม่นอยู่หลายแห้ง
เห็นบ่ ตัวมันออกตัวมัน
อุ้ย
นั่น
พี่โอก็บ่เอาแนวตักมานี่แล้ว <laughs> แต่มีแนวตักนี่โอ้โห
โอ้
เลี้ยงไม่ยากเลยครับเพื่อนๆขอให้กักน้ำอยู่เนาะ
แม่น
เออมีน้ำให้มันแล้วก็จริงๆก็ไม่ต้องเลี้ยงด้วยหัวอาหารนะครับเพราะว่าในพื้นที่นานี่
เราเอา มีขี้งัว
เออมัน
เราก็เอามาลงขี้งัวแล้วก็ปลวก
เออ
เออแล้วก็รำ
มีรำ
รำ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 ให้มันกินยามมื้อแลง
ห้ำกับรำอันเดียวกันอยู่บ่
เอออันเดียวกัน
เออ
อันเดียวกันนะ เพราะว่ามันกินรำกับกิน ขี้งัวนี่ มันสิใหญ่หัวอาหารนี่เครื่องเพียงตัวเสริม
<laughs> โอ้
ตัวเสริมกระตุ้นให้มันใหญ่ไว
หลักๆถ้าเราอยากลดต้นทุนก็คือใช้รำนะครับแล้วขี้งัว
อา รำ ขี้งัว
ขี้วัว
แม่น
เออ
ขี้งัวแห้งเด้อ
เออขี้วัวแห้ง
แม่น
บ่แม่นขี้วัวสด
เออบ่แม่นขี้งัวสด
อ๋อ <laughs> ขี้งัวแห้งนะครับ
เออๆขี้งัว ขี้งัว เออมันฟูบัดนี้มันก็สิค่อยมาแหบแหบแหบ
เออ
คันอยากให้ดีอีหลีก็คือแช่เฟือง
โอ้
แช่เฟืองไว้ในน้ำมันสิค่อยมาแหบกินเฟืองแห้งเรานี่ล่ะ
อ๋อใส่เฟื่องเขา
เออเฟืองข้าวตอนเราสีแล้วนั่นเอามาจุ่ม
เออ เออ
เฮ็ดเป็นคอกไว้มันดึงมันก็ลงก็สิหยับลงมาหยับลงมาสี่เหลี่ยมปีสิมาสิเฮ็ด
อ๋อ อืม โอ
ให้เบิ่ง
้ ก็
เออ
เลี้ยงด้วยฟางข้าวก็ได้นะครับเพื่อนๆเอาฟางข้าวมาแช่ไว้
อา เออเฮ็ดคอกสี่เหลี่ยม
มันก็ตอดกินไปเรื่อยนะครับโอ้
เออเฮ็ดคอกสี่เหลี่ยมลงเลย เออเอารำหัวอาหารใส่
โอ้สุดยอดสุดยอด
ปีนี้มันปี
ได้เทคนิคการเลี้ยง ความรู้เยอะเลยครับ
ปีนี้บ่ทันสิงโตสิกัดปาก
โอ้ยอันนี้หมามันจ้องครับจ้องจะตะครุบเอาปลาครับ มันชื่อสิงโตครับมันไม่กินเป็ดกินไก่ ไม่กัดคนแต่ปลาเนี่ยไม่แน่มันบอก
เออเห็นบ่เงี่ยงเงี่ยงหูเบิ่ง
โอ้ยมันฟังครับมันฟังว่ามีปลาอยู่ตรงไหนบ้างครับ
เออ เออเออนั่น
เออ ไอ้สิงโต
เห็นบ่พูด
โอ้ สำหรับคลิปนี้พี่โอขอบคุณมากได้ความรู้เยอะแยะเลยโอ้ยพะแยงนี่กั้นกั้นไว้สูงอยู่บ่
ครับ สูง
ประมาณความสูงเท่าไหร่
อยู่ในกันแน่นี่นี่มันเป็นจังซี่ คือ อันปลาเฮามันบ่เต้นสูงเฮามีเดียว
อืม
วันนี้เฮาก็ติดจังซี่ ลืมบอกเขา นี่คือเฮาเอา เอาไม้รัดไว้
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ้าบ่อยากใส่ไม้คือบ่มีไม้ก็คือเอาขุดขี้ดินถม
อ๋อ
อันนี้ไม้เฮามัน
อ๋อ เอาไม้ทับไว้นะครับเพื่อนๆนี่นี่เป็นเทคนิคครับ
เออ
เพื่อกันปลามัน
เออ มันหมุน
บืนออกนะครับ เออ ผะแยงกับความสูงประมาณหนึ่งเมตรเนาะ
หนึ่งเม็ดเพราะว่าปลามันบ่เต้น
อ๋อ
เออ มันบ่
ใส่ผะแยงความสูงประมาณหนึ่งเมตรล้อม ล้อมในจุดที่มันต่ำเนาะ
ล้อมในหม้องน้ำต่ำ
เออข้างหน้าข้างหน้าที่มันสูงอยู่แล้วก็บ่ต้อง
ตรงเทิง บ่ต้องเพราะปลามันสิบืนไปบ่ได้
ปลามันบ่ขึ้นอยู่แล้วเนาะ
ปลามันบ่ขึ้น
คันนาส่วนที่มันสูงนะเห็นไหมครับว่าคันนาของพี่เขานี่มันเป็นระดับอยู่นะครับ ส่วนที่มันสูงนี่เราก็ไม่ต้องไม่ต้องกั้นเนาะ
บ่บ่บ่ต้องรับเลย
เออบ่ต้องเอาไผ่แยงไปกั้นมัน
ปีที่มาสิขยายออกไปพุ่นเลย
เออ
ขยายไปสุดคันแดงเลย ถึงเอาแต่ตัวเดียว
เออเออ
สิโละให้หน้ามันเป็นไฮ่เดียวกัน
อ๋อ
สิลงจัก
แสดงปีหน้านี่สิเพิ่มพื้นที่การเลี้ยง
สองพัน เออเพิ่มพื้นที่การเลี้ยงปลา
อืม แม่นอยู่ดอกถ้าเลี้ยงแล้วได้ผลยังสิก็ต้องขยายอีกนิดหน่อยแล้ว
ขยายอีกนั่น
เออ
เลย วันนี้ก็สิจงไว้ สามกอ
อืม
คือบ่ดำ สิว่าหัวอาหารยาว
โอ้ โอ้
อ่าเฮาบ่ดำคือจังซี่
เฮาบ่ดำชิดกัน
เออ
เฮาสิเว้นไว้นิดนึง
เว้นเว้นเว้นไว้ว่าสองกอหน้าเออบ่ได้ยาวไปเลย
เป็นช่วงเป็นช่วงเออ เออ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เฮ็ดยาวไปเลยเฮาเฮาบ่ดำเฮ็ดยาวไปเลยเพราะว่าเฮาสิหว่านหัวอาหารเพราะว่ามันยาวเด้
อืม เออ
เฮาสิหว่านยาวไปหัวอาหาร เฮ็ดไปนำศึกษาไปนำนี่
โอ้ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ
อ่าได้ได้ผล
โอ้โหยแต่มรสุมมาอีกแล้วครับ ฝนตกอีกแล้ว
นี่คือแหนธรรมศาสตร์มันสิคอยกินเห็นบ่
<laughs> แส
นี่แหนธรรมศาสตร์ปลาสิกิน
อ๋อแมนแมนแมนอืม
กินจังซี่ไปนำนี่ มันเริ่มยับไปยับไปแต่กี้มันเต็มเบิดม่วน
อืม
มันสิกินธรรมศาสตร์ไปนำเบิด
ปลาก็ช่วยกำจัดวัชพืชครับเพื่อนๆ สรุปอย่างนั้นก็แล้วกัน โอ้ ฝนตกเลยเด้อพี่น้อง <laughs>
หิวมาแล้ว
เออ ถอยทับก่อนล่ะ ถอยทับก่อน
ถอยทับถอยทับ เฮ็ดรถพี่น้อง
<laughs>
ขอบคุณที่เบิ่งคลิป
เออ
อ่า
แนะนำให้เฮ็ดเด้อ
ขอบคุณที่เบิ่งคลิปเบิ่งหยัง
เออ
เฮาเฮามีหน่อยเฮาก็เฮ็ดหน่อยทุนเฮาเออ
เออ พื้นที่มีหน่อยก็เฮ็ดหน่อยเนาะ
เฮ็ดหน่อยเออบัดนี้เฮาอยากลองเฮาก็เฮ็ด ขุดเอาขุดเอาแล้วก็เอาผ้ายางปูคือเขาก็ได้
เออ เออ
เออแต่ที่แน่ๆมันต้องหาหม้องระบายน้ำเปลี่ยนคือใส่ผ้ายาง น้ำมันสิขุ่น
อืม
ปลามันสิมีโอกาสตายแล้วก็กินอาหารก็สิบ่แซ่บเพราะว่ามันน้ำมันเหม็น
เออ แม่นก็คือคนเนาะถ้า
คือคน
สภาพแวดล้อมบ่ดีมันก็
เออ
ตายได้แต่ถ้าน้ำมันสะอาด
ตายได้ อ่า
มันก็เจริญเติบโต
ง่ายคือเราจั่งซี้เราบ่ได้ถ่ายน้ำเห็นบ่มันเป็นงานนาเราบ่ได้ถ่ายน้ำ
เออ อืม
เพราะว่าน้ำมันหลายเออ
โอ้
ที่มันสิกว้างอืม
สุดยอดครับ ขอบคุณพี่โอมาก ๆเลยครับสำหรับ
ครับเฮ็ด เฮ็ดโลดครับ
<laughs> เออเฮ็ดโลดแม่นบ่ <laughs> เพิ่นผู้เบิ่งนี่เพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดนั่นล่ะผมว่าคิดว่านี่ <laughs> เออบ่ผิดเฮ็ดอะบ่ผิด
บ่ผิด
<laughs>
บ่ผิดเฮ็ดเราก็ได้
เออเออเพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวนสบายๆ แล้วก็ให้กับพี่โอสวนสองเฒ่านำเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผม
เพื่อนๆครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาดูน้องภูผาอาบน้ำครับโอ้โหโอ้ยอาบน้ำบุญอาบน้ำบุญโอ้โหโอ้โหนี่คือน้องภูผานะครับ โอ้ยใหญ่โตเร็วมากเลยครับเพื่อนๆแป๊บเดียวครับ เดินได้แล้วครับโอ้ย
อ้าวมาแห้งลงไป
โอ้ย
ไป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 
น้องภูผานี่ก็ชอบอาบน้ำครับเพื่อนๆ โอ้โหนั่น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 โอ้โหโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด